一気に終わらせてやる。
เอาละครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Anidex อีกตามเคยนะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของ Black Clover กันเช่นเคยถ้าเกิดเราจะพูดถึงตัวละครในเรื่อง Black Clover แล้วเราก็คงจะต้องพูดถึงแอสตารวมถึงยูโนะใช่ไหมล่ะครับในคลิปที่แล้วเราได้พูดไปถึง6เหตุผลที่อาจจะทำให้แอสตานั้นกลายไปเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแล้วหลังจากหลายๆคอมเมนต์นั้นผมก็ได้หยิบยกประเด็นตรงนี้ขึ้นมานะครับมาพูดกันสักเล็กน้อยกับชายที่มาจากดินแดนที่ห่างไกลอย่างหมู่บ้านฮาร์ชตัวตนของเขาทำไมจึงทำให้คนอื่นเกลียดกันแน่วันนี้ Anidex จะพาเพื่อนๆไปรับฟังกันกับเรื่องราวของเหตุผลที่ทำไมคนถึงเกลียดยูโนะกันครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ต้องขอออกตัวกันไว้เลยว่าผมนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับยูโนะนะครับแถมยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมนั้นชอบมากด้วยซ้ำเดี๋ยวในตอนท้ายคลิปผมจะมาอธิบายด้วยนะครับว่าทำไมการมีอยู่ของยูโนะจึงสำคัญในมุมมองของผมอีกด้วยซึ่งนี่เองนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลที่ผมนั้นได้คิดขึ้นมาและพยายามหาคำตอบว่าทำไมหลายๆคนจึงจงเกลียดจงชังยูโนะสักขนาดนี้เพียงเท่านั้นเองครับไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกใดๆถ้าเกิดยอมรับในณส่วนนี้ได้เราก็ไปรับฟังรับชมกันเลยครับข้อแรกนิสัยที่เย่อหยิ่งของยูโนะถ้าเกิดเราจะพูดถึงจุดที่ทำให้เพื่อนๆนั้นไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบยูโนะเป็นอย่างมากนั้นก็น่าจะเป็นการที่เขานั้นมีความเย่อหยิ่งมากกว่าตัวละครอื่นๆที่มีปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องนั่นเองครับไอความเย่อหยิ่งที่เรากำลังจะอธิบายนั้นในหลายๆ ครั้งนะครับตัวของยูโนะก็ได้แสดงมันออกมาผ่านสีหน้าแววตารวมไปถึงลักษณะการปฏิบัติตัวอีกด้วยหลายครั้งเองแล้วนะครับตัวของยูโนะได้แสดงออกมาให้เห็นว่าตัวเขาเองนั้นเก่งมากแค่ไหนโดยที่มันนั้นนะครับเป็นเหมือนการดูถูกแอสตารวมถึงคนอื่นๆแบบไกลๆถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมาจากหมู่บ้านเดียวกันก็ตามแต่ในแต่ละครั้งที่มีการเจอกันของยูโนะและแอสตาเขาก็มักจะทำให้คนที่ดูนั้นอึดอัดกับพอสมควรแหละครับรวมไปถึงการวางตัวของตัวเองที่ดูเหมือนจะเก่งจนไปกดหัวของรุ่นพี่ในหน่วยอีกด้วยตรงนี้เองก็อาจจะทำให้คนดูนะครับมองได้ว่าทำไมตัวของยูโนะนั้นถึงเหิมเกริมได้ขนาดนี้และถ้าจะให้พูดกันตรงๆแล้วก็ยูโนะก็ไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับถึงแบบนั้นเองแล้วในสายตาของยูโนะคนเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่จะมีค่าพอให้กับยูโนะมองในสายตานั่นเองรวมๆแล้วมันก็ดูน่าหมั่นไส้อยู่มากกันเลยทีเดียว ข้อที่ 2 ความแข็งแกร่งที่แทบจะไม่ต้องพยายามหากเราจะพูดว่ายูโนะนั้นไม่พยายามก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่ต้องบอกว่าเขานั้นได้รับพลังมาง่ายกว่าคนอื่นละกันครับตรงนี้เองมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงความห่างชั้นกันเลยทีเดียวตั้งแต่เขานั้นได้รับสมุดกริมมัวสี่แฉกที่เป็นสมุดกริมมัวหายากมากกันเลยทีเดียวและก็มีน้อยคนนักนะครับที่จะได้รับมันโดยแท้จริงแล้วในภายหลังเราก็ได้รับรู้ว่าตัวของยูโนะนั้นทำไมถึงมีความสามารถมากมายขนาดนี้เมื่อเทียบกับตัวของแอสตาแล้วยูโนะนับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำครับแถมการได้มาครอบครองของตัวละครอย่างเบลหรือว่า1ใน4มหาภูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างมหาภูตแห่งลมซิลนั่นเองก็ทำให้เขานั้นเก่งขึ้นกันแบบงงๆกันเลยทีเดียวด้วยตัวของ True Magic ที่เป็นพลังดั้งเดิมของเขาอยู่ด้วยนั่นแล้วก็กลับทำให้ยูโนะนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับยูโนะก็ยังพัฒนาการต่อไปเเรื่อยๆเรียกได้ว่าอาจารย์จะเขียนไม้ไหนออกมาเนี่ยยูโนะก็จะสามารถใช้ความสามารถปลดล็อกนู่นนั่นนี่ได้เสมอนะครับทั้งนี้เองในมุมมองของอนิเมะนะครับก็ได้มีการทำให้เราเห็นแง่มุมของแอสตาเยอะกว่าที่แอสตานั้นทั้งพยายามและฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเพื่อที่ตนเองนั้นจะได้แข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อพอเทียบกับความง่ายดายของยูโนะแล้วมันจึงทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกเกลียดพระรองคนนี้เข้าไส้กันเลยทีเดียวที่ในหลายๆครั้งนะครับเขากลับได้บางอย่างมาโดยที่แทบจะไม่ลงมือทำอะไรด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นชะตากรรมของเขาเองก็ได้ที่มันนั้นจะต้องทำให้เขาแบกรับอยู่นั่นเองและมันก็เป็นชะตากรรมที่หนักอึ้งไม่แพ้แอสตาเลยล่ะครับ
お前に勝つのは俺だ。
ข้อที่ 3 แท้จริงแล้วยูโนะนั้นอ่อนแอข้อนี้นะครับก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนว่าตรงนี้เองอยากจะให้ฟังข้อนี้จนจบอย่าเพิ่งกด dislike หรือว่าอย่าเพิ่งด่ากันไปนะครับผมจากข้อที่แล้วนั้นเราได้เห็นนะครับว่าผมได้ยกเรื่องต่างๆเกี่ยวกับความเก่งขึ้นมาที่หลายๆคนนะครับเห็นจากตัวของยูโนะรวมไปถึงตัวผมเองแต่ทว่าในอีกมุมมองหนึ่งนะครับเราก็ต้องขอยอมรับว่าตัวของยูโนะในอดีตนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนแอครับอย่างในสถานการณ์ตอนเด็กๆที่แอสตาได้ไปช่วยเหลือยูโนะมันก็ทำให้เรารู้ว่าตัวของยูโนะนั้นขี้แยรวมถึงอ่อนแอมากๆกันเลยทีเดียวแต่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตัวของยูโนะเองก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตรงนี้มันควรจะเป็นจุดที่เรายอมรับซึ่งถ้าเกิดเราลองมองลึกลงไปให้ได้มากกว่านี้นะครับในหลายๆสถานการณ์นั้นยูโนะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ 100% รวมถึงจะต้องมีคนอื่นเข้าไปช่วยเหลือบ้างนะครับรวมไปถึงตัวของยูโนะเองนะครับก็กลายเป็นกระสอบทรายของเรื่องนี้อยู่บ่อยๆซึ่งผมก็ต้องขอเถียงขาดใจเลยแหละครับว่าใครที่บอกว่ายูโนะนั้นเป็นลูกรักอาจารย์ถ้าลองสังเกตดีๆแล้วยูโนะก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายกันเลยทีเดียวจนแอสตานั้นนะครับจะต้องเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์และเมื่อใดที่ทั้งสองคนนั้นอยู่ด้วยกันสถานการณ์ถึงจะคลี่คลายได้มากขึ้นครับซึ่งไอการที่ยูโนะเนี่ยบางครั้งนั้นเป็นกระสอบทรายนั้นบทมันเหมือนจะดูส่งให้ยูโนะเก่งใช่ไหมล่ะครับแถมเขานั้นยังค่อนข้างที่จะผยองในความเก่งของตนอีกด้วยซึ่งในบางสถานการณ์ที่เราได้กล่าวมานั้นเขากลับไม่ได้ OP ตามที่ได้มีการเกริ่นไว้หรืออวดอ้างตามความผยองของเขาไว้ครับถึงแม้ว่ายูโนะนั้นจะไม่ได้บอกมาตรงๆนะครับว่าเขาเก่งมากแค่ไหนแต่จากพฤติกรรมของเขาแล้วมันทำให้เรารู้ว่ายูโนะนั้นค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเลยทีเดียวมันจึงทำให้ตัวละครนี้เป็นที่น่าหมั่นไส้มากขึ้นไปอีกหลังจากที่เขาแพ้ในบางเหตุการณ์ครับถ้าจะพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือไม่ตรงปกนั่นแหละครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เองก็ต้องพิจารณาศัตรูที่ยูโนะเจอกันอีกด้วยนะครับว่าบางศัตรูแล้วมันก็มีความแข็งแกร่งมากเกินไปจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อต่อไปกันนั้น เราก็ต้องขอฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในเครือของเรา Anidex รวมถึงโบมอนเฮาส์นั่นเองนั่นก็คือช่องประตู 13 นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องเล่าหลอนๆก่อนนอน ตรงนี้นั้นจะมีคนเล่าถึง 3 คนนะครับนั่นก็คือเรเพชรแล้วก็ไก่อยู่ในช่องนั้นนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยฝากไปติดตามผลงานแล้วก็กด sub ไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าไว้ให้เพื่อนฟังก่อนนอนเผื่อที่ใครหลายๆคนนั่นเองนะครับชอบฟังเรื่องผีก่อนนอนจะได้หลับสบายเดี๋ยวตรงนี้เราไปเจอกันที่ช่องนู้นนะฝากกด Subscribe ด้วยล่ะข้อที่ ความมั่นใจที่เหลือล้นของยูโนะนั่นเอง หากเรานั้นลองสังเกตคำพูดของยูโนะเองแล้ว มันก็จะพอทำให้เรารู้เลยครับว่าตัวเขาแทบจะไม่เคยแสดงความไม่มั่นใจออกมาเลย หรือแม้กระทั่งการถ่อมตัวเองนะครับตัวของยูโนะเองนะครับก็ไม่เคยแสดงออกมาให้เราเห็นมากนัก นอกจากว่าเขานั้นจะอยู่ต่อหน้าของจักรพรรดิเวทมนต์หรือคนที่เขาเคารพก็ตามที แม้ว่าจะมีอาการยอมรับรวมถึงเกรงใจอยู่เล็กๆน้อยๆแต่เขานั้นก็กลับมีท่าทีที่ค่อนข้างเย็นชาต่อจักรพรรดิเวทมนต์รวมไปถึงคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยของคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยอย่างหัวหน้าวิลเลียมนั่นเองและนี่เองนะครับมันจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนนั้นรู้สึกคลับแคลงใจส่วนในด้านการต่อสู้แต่ละครั้งเองเขานั้นก็มักเหมือนจะทำว่าเขาสามารถอ่านเกมทุกอย่างได้ออกแต่ในหลายๆ ครั้งเขานั้นก็กลับมีปฏิกิริยาตกใจเสมอครับเมื่อหลายอย่างผิดไปจากแผนที่เขาตั้งไว้นั่นเองจนบางทีแล้วมันก็นำไปสู่สถานการณ์ที่ย่ำแย่ต่อไปหรืออาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเองครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเนื้อบทความรวมถึงตัวเนื้อเรื่องเองแล้วค่อนข้างจะโฟกัสไปที่แอสตารวมไปถึงหน่วยกระทิงดำมากกว่าแต่บางครั้งที่ยูโนะออกมาแล้วนะครับก็จะมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นบ้างปะปายแหละครับ
この人が今。
ข้อที่ 5 ปากไม่ตรงกับใจ ในข้อนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้น่าหมั่นไส้ แต่ก็ปนความน่ารักเขินๆลงไปบ้างนะครับสำหรับสาววายแล้วก็อาจจะชอบแล้วก็ฟินกับเหตุการณ์พวกนี้อยู่นะครับแล้วมันเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกบ่อเกิดหนึ่งที่ทำให้ยูโนะนั้นถูกเกลียดมากกันเลยทีเดียว อย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันดีแล้วนะครับว่าตัวละครของยูโนะนั้นอ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก แต่ทว่าเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่หิมะตกมันก็ทำให้เขานั้นอยากจะปกป้องแอสตารวมไปถึงคนอื่นๆขึ้นมา ถึงแบบนั้นแล้วตัวของยูโนะเองก็กลับเป็นคนพูดน้อยแต่ต่อยหนักเขานั้นมักจะแสดงให้เห็นเป็นผลลัพธ์ซะมากกว่าทั้งที่ตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่เชื่อใจแอสตามากกว่าใครๆแต่เขานั้นกลับไม่พูดมันออกมารวมไปถึงท่าทีในช่วงแรกนะครับที่ดูจะไม่สนใจใยดีอะไรแอสตาเลยมันจึงทำให้หลายๆคนนั้นฝังใจกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างในตอนที่แอสตานั้นไม่ได้รับสมุดกริมมัวนั่นเองหรือว่าตัวของแอสตานั้นขอชนมือในโบสถ์กับยูโนะแต่ยูโนะก็กลับมีท่าทีที่เฉยชาอีกด้วยนั่นมันจึงเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้หลายๆคนหมั่นไส้มากกันเลยทีเดียวในมุมมองของผมนะครับซึ่งในภายหลังเองนะครับเราก็ได้รู้คำตอบว่าตัวของยูโนะนั้นได้มองว่าแอสตาเป็นคู่แข่งจึงไม่อยากญาติดีกับคู่แข่งเพียงเท่านั้นเอง
ありえない。
ข้อที่ 6 สายตาและ character design ในข้อสุดท้ายนี้เราอยากจะมาพูดเรื่องสายตารวมไปถึง character design ของยูโนะกันสักเล็กน้อยครับแต่ก่อนที่จะไปดูนั้นเราก็ต้องขอบอกกันไว้เลยว่าเนื้อหาในข้อนี้อาจจะมีการบอกถึงส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องใครนั้นที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดแถบสีแดงด้านล่างเพื่อข้ามไปยังส่วนที่ผมสรุปในตอนท้ายได้เลยนะครับแล้วสายตาที่เราพูดถึงนั้นมันคือสายตาที่เขานั้นใช้มองคนอื่นๆไม่ใช่แค่เพียงแอสตาเท่านั้นเพราะว่าสายตาที่ยูโนะมองแอสตามันมีหลากหลายสถานการณ์เหลือเกินครับแต่สายตาที่บางครั้งแล้วยูโนะกลับมองเหยียดคนอื่นนั่นเองนะครับมันจึงทำให้ผู้ชมนั้นไม่ชอบคอตัวละครนี้ไปอีกนะครับแต่ใดๆแล้วเองทุกข้อที่ผมกล่าวมา มันล้วนเป็นผลพวงมาจากข้อนี้แหละครับนั่นก็คือเรื่องของ character design นั่นเอง character ของยูโนะนั้นถูกออกแบบมาให้เย่อหยิ่งและเก่งกาจตามที่ใครหลายๆคนนั้นมองนั่นแหละครับแต่ทว่าใครที่ไม่ทันสังเกตยูโนะนั้นจะมี character design ที่คล้ายๆกับเชื้อราชวงศ์คนอื่นๆนั่นเองและในเรื่องเองที่มีการปรากฏออกมาของเนื้อเรื่องนั้นยูโนะก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับในแง่ปูมหลังของเขาเขาเองก็ได้เป็นรัชทายาทของอดีตราชวงศ์หลักของอาณาจักรสเปซหรือเป็นลูกชายของอดีตพระราชาของอาณาจักรสเปซนั่นเองครับมันจึงทำให้เขานั้นมีนิสัยดังกล่าวได้ข้อนี้จะเป็นเหมือนการอธิบายมากกว่านะครับว่ายูโนะทำไมถึงมีนิสัยดังที่กล่าวมาทั้งหมดแต่ทว่าไอ้นิสัยแบบนี้เองนะครับมันก็ไม่ถูกตาต้องใจของใครหลายๆคนเอาซะมากๆแต่ก็สืบเนื่องมาจาก character design อีกนั่นแหละครับทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมนั้นได้ทำการบอกเกริ่นท่านผู้ชมไปในต้นคลิปแล้วนะครับถึงความสำคัญของลักษณะนิสัยบางอย่างของยูโนะนั่นเองถ้าใครนั้นมองบทของตัวละครออกจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวของแอสตานั้นจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับยูโนะโดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวครับการที่ยูโนะนั้นเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดและง่ายดายเป็นอย่างมากมันก็มักจะตามมาด้วยการโชกเลือดของแอสตาหรือความพยายามอย่างขีดสุดของเขาเมื่อเกิดการเปรียบเทียบแล้วตัวละครที่ดูจะใช้พลังกายพลังใจมากกว่าอย่างแอสตาจึงได้เริ่มเป็นที่รักของทุกคนมากขึ้นครับอย่างที่เราเห็นกันแล้วว่าในช่วงแรกนั่นเองหลายๆคนที่เลิกดู Black Clover ไปก็เป็นเพราะว่าไม่ชอบตัวละครพระเอกหรือว่าแอสตาที่แหกปากเสียงดังทั้งวันนั่นเองแต่ในภายหลังแล้วนะครับตัวละครนี้ก็กลับกลายเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และเหล่าบรรดาคนดูก็ได้ชื่นชอบเขามากขึ้นด้วยก็ต้องยอมรับแหละว่าส่วนหนึ่งมาจากการถูกนำไปเปรียบเทียบกับตัวของยูโนะทางนี้เองผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับในช่วงแรกผมเองก็รู้สึกไม่ชอบใจนักกับตัวละครที่มีชื่อว่าแอสตาแต่ในภายหลังเองผมก็กลับหลงรักตัวละครนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ส่วนทางยูโนะเองก็เหมือนกับจะกลายเป็นตัวละครที่ครั้งแรกเปิดมาดูเทพแต่ก็กลายเป็นลดความนิยมลงไปแทนนั่นเองถ้าเกิดจะเปรียบภาพให้ชัดเจนขึ้นหากตัวละครของแอสตานั้นฉลาดเหมือนมิโดริยะและได้รับพลังเจ๋งๆมาตั้งแต่ต้นเรานั้นก็คงจะไม่ได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครนั้นอย่างชัดเจนนั่นเองและถ้าเกิดดูดีๆแล้วพล็อตของเรื่อง Black Clover นั้นจะมีลักษณะความคล้ายคลึงกันกับเรื่องนารูโตะมากๆเลยล่ะครับในอนาคตเองยูโนะและแอสตาอาจจะกลายเป็นคนที่ต้องต่อสู้กันเองในศึกครั้งใดสักหนึ่งศึกนะครับที่ทั้งคู่นั้นอาจจะต้องเป็นศัตรูกันโดยการควบคุมหรืออะไรก็ตามแต่และในศึกครั้งนั้นเองนะครับมันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนนั้นที่รู้สึกไม่ชอบใจยูโนะลดลงไปบ้างเลยครับเพราะว่าการวางบทของการ์ตูนสไตล์โชเนนนะครับนั่นก็คือตัวร้ายหรือศัตรูนั่นเองนะครับอาจจะถูกควบคุมและตัวหลักก็ได้เข้าไปทำการช่วยเหลือทางด้านจิตใจหรืออะไรสักอย่างหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จะมาเป็นพันธมิตรกันครับบางทีแล้วทั้งยูโนะและแอสตาอาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นดังที่ผมได้เกริ่นมานั่นเองครับ
何してる！
แต่ถึงอย่างนั้นแล้วนะครับก็ยังมีใครอีกหลายๆคนนะครับที่รู้สึกว่าตัวของยูโนะนั้นเท่มากๆมันก็อาจจะคล้ายๆบทของซาสึเกะนั่นแหละครับเพียงแค่ว่ามัน dark น้อยกว่าเท่านั้นเองสุดท้ายนี้เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับตัวละครที่มีชื่อว่ายูโนะคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเขาและถ้าใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ